ต่อเติมโรงจอดรถสองชั้นมูลค่าสองล้านกว่าบาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ สำหรับงานต่อเติมโรงจอดรถที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับผมต้องบอกว่าคุณลูกค้าทำการต่อเติมไปทั้งหมดสองชั้นนะครับซึ่งที่สำคัญนะครับชั้นล่างนะเป็นโรงจอดรถสบายๆจอดได้ตรงนี้ครับ ห้าหก คันได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ที่สำคัญนะครับบริเวณชั้นบนนะท่านเจ้าของบ้านทำเพิ่มเติมเป็นสำหรับห้องประชุมสัมมนานะครับซึ่งพื้นที่โล่งและใหญ่มากๆนะครับงานต่อเติมลักษณะนี้ผมต้องบอกว่าโครงสร้างทั้งหมดนะครับลงเสาเข็มไมโครพาย ไอ ยี่สิบหก นะครับและที่สำคัญนะโครงสร้างพื้นทั้งหมดบริเวณนี้นะครับเป็นการผูกเหล็กทำคานคอดินนะครับทำ footing แล้วก็สานเหล็กพื้นซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เกิดการทรุดตัวนะครับชั้นล่างเห็นโปร่งๆโล่งๆเป็นบริเวณลานจอดรถตรงบริเวณด้านหน้านะครับซ้ายมือของผมตรงนี้เป็นห้องพักนะครับและที่สำคัญนะไปดูข้างบนกันบริเวณข้างบนนะครับเป็นห้องประชุมซึ่งสวยงามมากๆเดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่นะครับเราก็อยู่ที่บริเวณชั้นสองของโรงจอดรถแล้วนะครับสังเกตไหมว่ามันโปร่งมันโล่งมันสวยงามมากๆนะครับเราใช้พื้นที่ได้อย่างเกิดประโยชน์ทีเดียวชั้นล่างจอดรถได้ชั้นบนพื้นที่เหลือสามารถจัดห้องประชุมโล่งๆใหญ่ๆได้แบบนี้เลยนะครับในส่วนของพื้นนะครับเราปูกระเบื้องนะเป็นกระเบื้องปูลายก้างปลานะครับข้างบนทำฝ้าหลุมอย่างสวยงามมีการติดตั้งดาวไลท์ทุกจุดและติดตั้งแอร์สี่ทิศทางครับกระจกอลูมิเนียมนะครับมีการติดเพื่อเพิ่มความสวยงามให้มันดูโล่งโปร่งตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านไม่ต้องการให้มันโปร่งมากนะครับบริเวณนี้นะแต่บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับด้านหลังตากล้องเนี่ยก็คือเป็นกระจกอลูมิเนียมบานใหญ่นะครับเพิ่มความโปร่งความสบายและที่สำคัญผมต้องบอกว่าตรงนี้นะครับใช้งบประมาณในการต่อเติมไม่เยอะเลยนะครับเบ็ดเสร็จสำหรับโรงจอดรถนะอยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับยังไงวันนี้ใครที่สนใจงานต่อเติมจากทางโตต่อเติม ติดต่อมาได้เลยนะครับเรารับงานอีกเป็นจำนวนมากยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ